วิกนี้ สีชมพู
สนับสนุนโดย มิตซูบิชิ เฮฟวี่ดิวตี้
ฟิวริโอซ่านางเอกของเรื่องนำสาวๆหนีออกมาจากอาณาจักรอิมมอร์ตันโจจะเป็นอย่างไร
ยีราฟเห็นยีราฟปะโอ้ยเฮ้ยทางนู้นก็มีม้าลายด้วยอ่ะเฮ้ยม้าลายม้าลายน่ารัก
ดูทางนู้นมีสิงโตด้วยอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากอ่ะน่ากลัวอีก
พอไหมไม่ใช่ซาฟารีเวิลด์นะดูนู่นดูนี่มีม้าลงม้าลายเลยล่ะดูสิมีแต่ทะเลทรายเนี่ย
เจ้าจะพาพวกข้าไปไหนเนี่ย
อ๋อข้าก็จะพาเจ้าไปที่ที่ข้าจากมาไงล่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแล้วที่ที่ ท่านจากมา ที่ไหนเหรอ
อ๋อข้าก็ จากมาจากที่ที่มันมีแต่ความอุดมสมบูรณ์อะมองไปทางไหนก็มีแต่ผักมีแต่น้ำมันเป็นที่ที่ดีมากเลย
โอ้เจ้าระวังระวัง
ขึ้นขึ้นขึ้นค่ะ จะได้มีที่ให้ลูกไปวิ่งเล่นโอ้ยโอ้ยดีที่สุดเลยอะจ้า คนท้องคนไส้ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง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 โอ้ยอย่ามายืนเดี๋ยวลูกไหลหมด
นี่มันถนนหรืออะไรเนี่ยจะขรุขระอะไรขนาดนี้
ข้าว่าซ่อมแล้วนะ
แต่ว่ามันก็ดีนะ พวกเราอ่ะจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับอีหน้าปวกนะ
อีมันใหญ่
ดู
เจ้าฟิลิโอซ่าเอาเมียข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่มีทางหรอกเมียเจ้าอยู่กับเจ้าก็มีแต่ทุกข์ทรมานใช่ไหม
ใช่
เจ้าบังอาจทรยศต่อพ่อของข้าเอาน้องอ้อยน้องส้มแล้วก็ตะขบคืนมา
ไม่มีทาง
เดี๋ยวนะไหนใครชื่อส้ม
ข้าเองค่ะทั้งน่ารักทั้งน่ากินขนาดนี้ก็ชื่อส้มอยู่แล้ว
แล้วคนไหนอ้อย
โอ้
ค่ะน้องอ้อย
อันนั้นท้องอยู่เหรอ
ท้อง
น้องอ้อย
ระวังระวัง
นั่งนั่งนั่ง
ส่วนข้านั้นมีนามว่า น้อง
ใครเป็นคนตั้งชื่อให้พวกเจ้าสามคน
ข้าเอง ก็ดูหน้ามันสิ
โอ้
ขบไหมล่ะ
แล้วดูหน้าเจ้าสิปวกไหม
แล้วดูหน้าเจ้าล่ะปวกไหม
นั่นน่ะสิ ข้าไม่เข้าใจเลยทำไมต้องให้ข้าใส่หน้ากากกับบ้านนี้ด้วยฮะ
ก็เหมือนในหนังไง
ข้ารู้สึกว่าข้าเหมือนหมาไงก็ไม่รู้ข้าถอดออกได้ไหม
ก็ได้ก็ได้
โอ้
ข้าช่วยไหมอ่ะ
ดีมาก
เฮ้ยเราต้องช่วย
เฮ้ย นั่งเหมือนบอยปกรณ์เลยอ่ะ
ไหนไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
งั้นเราต้องช่วยพี่บอยแล้วแหละ
ช่วยก่อนช่วยก่อนเร็วดิช่วยไงอ่ะ
พี่บอยเดี๋ยวขยับพวกมาได้
ยิงโซ่ยิงโซ่ยิงโซ่เร็ว
ยิง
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 ไป
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ยเขาเจ็บขาเขาเจ็บขา โอ้ยเขาปวดหลังเขาปวดหลัง โอ้ย อยู่แล้วคันนี้มีความสุขกว่าเยอะเลยโอ้ย โอ้ยเจ็บตรงหัวใจ
แป๊บนึงแต่เจ้าเนี่ยหน้าเหมือนบอยปกรณ์จริงๆนะ อย่างเนี้ยต้องพิสูจน์สินค้าตัวโชยไม่มาเลยพี่ทำไงดีอะ
เอ้าอย่างนี้ก็ต้องยิงโฮโลแกรมสามมิติล้ำๆไปเลย
งั้นลองไอ้ที่มันเป็นไส้กรอกอะไส้กรอก
นี่ไงอะไรรู้เปล่า
อะไร
ไส้กรอก American breakfast
สมมติว่าชงกาแฟมา ทำไมก็
พอแล้วไหมโอ้ยพิสูจน์อะไรกันนักหนาข้านี่แหละบอยปกรณ์ตัวจริงเอาอย่างนี้
นี่ถามจริงๆอะเราวิ่งตามรถมันทำไมเนี่ยให้เหนื่อย
ตามมาดูพี่บอยปกรณ์ไง นานๆน่ะจะเจอตัวจริงสักที
ไหนบอยปกรณ์ไหนเนี่ยโอ้ได้กินโอ้ยกินนี่ยังหล่อเลยอะ
อย่าเสียงดังไป พี่เขาอุตส่าห์ไม่บอกใครว่าคือบอยปกรณ์
โอ้โหไม่มีใครเขารู้หรอกเราคุยภาษาหมากันมาท่อห้อง
เรามาจัดการไอ้หน้าปลวกกันดีไหม
ดี
งั้นเดี๋ยวข้าขับรถให้แต่เจ้าไปยิงปืนโอเคไหมโอเคมาเลย
เดี๋ยวข้าเสียสละไปนั่งเอง
มาข้าจับ
เดี๋ยวสั่นด้วย
เร็ว
เจ้าลำบากเลย
นั่ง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 
โอ้ยเห็นโอเค
มาเดี๋ยวข้าช่วยเปลี่ยนเกียร์ให้เดี๋ยวข้าช่วยเดี๋ยวข้าช่วย
แล้วข้าช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวซ้าย เลี้ยวขวา เบรกนิดนึง แม่คันนี้มีความสุขจริงๆ
ไฟแดงแล้ว
อะ เอาเบรกก่อนเบรก
ขอเบรกอีกรอบได้ไหมอ่ะ
เอาได้เบรก ไม่มีอะไรก็เบรกที
พอแล้วเบรกหลายๆรอบ
พวงมาลัยไหมจ๊ะพวงมาลัยไหมพี่ลอยเองกับมือเลยนะ เนี่ยลอยด้วยความประณีตน้องๆกับหนูว้ายหลุด น้องๆกับหนูอ่ะทำเองนะจ๊ะเอาไว้ไหว้พระไหว้จ้าพรุ่งนี้วันพระแล้วนะจ๊ะพี่
ไม่สนไม่สน
ไม่เป็นไรงั้นเช็ดกระจกไหมจ๊ะพี่
ก็ได้มันมัวๆนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ
พี่จ้าหน้าพี่เลอะ
เดี๋ยว
โอ๊ย
กระจกสิต้องเช็ดกระจก
รถพี่มันมีกระจกที่ไหนล่ะ
อุ้ยรถพังหมดแล้ว
เย่เซฟใจวะ
ไม่เรื่องเลย
เดี๋ยวไปจ่ายนะ
ทำอย่างนี้ไม่จ่ายหรอก
คิดจะเบี้ยวเหรอเช็ดให้สะอาดขนาดนี้เลยคิดจะเบี้ยวเหรอ
ขูดเลยขูดเลย
เอาเลย
เอาเหรียญขูดเอาเหรียญขูด
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ย
รถกระจอกคนก็กระจอก
ยิงเลย
จ้าเช็ดกระจกก็ได้
เด็กคนนี้มันน่ากลัวนะ
เอาพวงมาลัยไหม
เอาก็ได้
เอาที่ไม่ได้มีอยู่แล้วเหรอรอเล่นโอ้ย
ขันจริง
อุ้ย ไม่จริงนะ
ทำอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ เล่นไอโฟน
โอ้โหเล่นใหญ่มาก
นี่มัน บอลประกาย
บอยปกรณ์ ไม่เตรียมเลย
ไม่ได้เมื่อกี้นี้ อุ้ย เมื่อกี้ก็มุกนะ เอาเป็นว่าพี่บอยสนใจพวงมาลัยที่หนูกับน้องๆลอยไหมคะ
ก็โอเคนะสองพวงเท่าไหร่จ๊ะ
สองพวงราคาพิเศษ เท่าไหร่ดี2 บาทก็พอพี่
โอ้ยน้องถามน้องหรือยัง
อะไรล่ะ
ของให้พี่ด้วยของให้พี่ด้วย
ไหม
เฮ้ยพวกเรา ไฟเขียวแล้ว เฮ้ยของ
2 บาทหนู
เก็บของเก็บของก่อนเก็บของก่อน ไปแล้วลงไปแล้วอ่ะ เอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นมาขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะ
ขึ้นเองไม่ได้อะค่ะ
เก็บของเปล่า
ไม่เก็บ
มานี่
ใจอยากนั่งเลยอ่ะ
นั่งตรงนี้ดีนะเลี้ยวซ้ายโอ้ เลี้ยวขวา happy happy โอ้ย เลี้ยวซ้ายโอ้ ไม่ได้เหรอ ยกล้อ ไป
ไม่ได้อะ
อะไร
คันนู้นอยากหาด้วย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต้องติดตามครับ
ช่วงพิงคลับซับหน้าร็อก
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในช่วงพิงขับซับหน้าร็อก
เวลาผ่านไปไวมากเลยนะเบนเนี่ยคลิปที่ 5 แล้ว
ไวเหมือนโกหกเลยค่ะ แน่นอนค่ะ ในเรื่องราวของคลิปของเรานะคะ ก็ยังคงน่าสนใจอยู่เช่นเคยค่ะพี่บิมบีมเราไปชมตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
คลิปที่ 5 เป็นเรื่องของสองผู้นำที่วางแผนการยึดประเทศต่างๆ เพื่อนำวัตถุดิบต่างๆ มาปรุงเป็นอาหาร เรื่องเกิดขึ้นเมื่อฝั่งหนึ่งเสนอให้ทำผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาว อีกคนถึงกับโมโหสุดขีดทำไมผัดกะเพราถึงใส่ถั่วฝักยาว เรื่องจะจบยังไงพากกันมาได้เต็มที่เลยนะคะ
และผู้ชนะประจำคลิปที่ 3 ได้แก่
และผู้ชนะประจำสัปดาห์ในคลิปที่ 3 ได้แก่คุณธีรพัฒน์ละการชั่วไปฟังกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสนวิกนี้สีชมพู ก็ขอแถลงข่าวที่สามารถจับคนร้ายที่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการได้นะครับ เธอชื่อน้องเป็ด และนี่คือภาพหลักฐานจากที่เกิดเหตุ ส่วนนี้คือสีอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุ สีแดงเหมือนกันเป๊ะ
อุ้ยนี่ระบบสั่นหรือเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ยสั่นไปทั้งตัวเลย
ขอสายผู้กำกับหน่อย
อะไรนะครับขอสายผู้กำกับไม่ได้ถ่ายหนัง
ฉันหมายถึงผู้กำกับโรงพัก
สายท่านครับ
สวัสดีครับ นี่ผู้กำกับพูด อะไรนะครับ จะโทรมาจีบ
ไอ้บ้าฉันจะบอกว่าทุกอย่างมันโอเคดีแล้ว
แหม ก็เห็นทำมือแบบนี้ก็นึกว่าจีบนะสิแค่นี้เดี๋ยวคนอื่นก็จับได้ว่าสมคบคิดกัน เฮ้ยน้องเป็ดเป็นอะไร
เออไม่ได้ชื่อเป็ดทำไมใครๆต้องเรียกโอว่าเป็ดว่าชื่อหงพอมังคงเดียวพอมังไอ้ล็อกเจอร์ทำให้ใครๆก็เรียกโอว่าเป็ด
พอแล้วครับทุกท่านอย่าถ่ายภาพ
ว่าชื่อหง
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจยิ่งนักนะคะ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจของหลายคนมากเลยนะคะ เราจะต้องก้าวผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันให้ได้ แต่นี่ค่ะ ผลตารางคะแนนไม่เคยโกหกใคร ดูมือหมอนะคะ อันนี้อันดับของลิเวอร์พูลและนี่คืออันดับหนึ่งมันห่างขนาดนี้เลย และดูสิคะ ทีมที่แทรกอยู่ตรงกลาง ไม่ได้ขึ้นชื่อเป็นทีม Big Four ด้วยซ้ำไม่แปลกหรอกค่ะ ที่น้องเป็ด เอ้ยน้องหงจะเสียใจขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไร ทางเราเห็นใจขอมอบรางวัลลายมือยอดเยี่ยม ให้กับน้องหงแทน เขียนล็อตเจอร์เอาได้สวยงามมาก
ได้รางวัลด้วยเหรอเนี่ยดีใจจังอย่างนี้ว่าก็เอาไปอวดคนอื่นได้แล้วสิเนี่ยว่าหงมีรางวัลติดมือ
ก็นี่แหละครับท่านผู้ชม มันก็เอวังด้วยประการฉะนี้
เงินรางวัล 3,000 บาทนะคะกำลังรอผู้ชนะอยู่ มีเวลาส่งถึง 9 โมงครึ่งของวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน มีเวลาพากย์และก็ส่ง 1 อาทิตย์เท่านั้นนะ
ส่วนคุณผู้ชมที่อาจเสียงภาคของคลิปที่ 5 นี้นะคะ ก็รอฟังประกาศผลรางวัลได้ในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ
วิกนี้สีชมพู